รีวิวหนัง Kamen rider faiz Paradise Regain หนังดี fulfill ที่สมการรอคอยมากว่า 20 ปี ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมเป็นเรื่องราวภาคต่อที่ยาวนานถึง 20 ปีนับตั้งแต่ตอนสุดท้ายของทีวีซีรีส์ Kamen Rider Faiz จะออกฉายในปี 2003 โดยเรื่องราวนะครับยังคงวนเวียนอยู่ในร้านซักรีดคิคุจิ ที่ครั้งนี้นำโดยมาริและโจทาโร่หลานชายที่รับช่วงต่อดูแลร้านต่อจากเคทาโร่ผู้ซึ่งเป็นน้านะครับซึ่งพวกเขาที่ใช้ชีวิตอยู่ในยุคที่ออเฟนอกมีทั้งดีและร้ายอยู่ในสังคม แต่พวกเขาก็กำลังถูกรัฐบาลไล่ล่าอย่างไม่สนใจพฤติกรรมใดๆ ขอแค่เป็นออเฟนอกโทษก็คือความตายเท่านั้น หลังจากที่ได้ไปชมภาพยนตร์ในรอบพิเศษในเทศกาล Janime Festival 2024 ไปนะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่โคตรอิ่มเอมใจเลยครับทุกคน เพราะว่าแม้เรื่องนี้นะครับจะหายไปนานถึง 20 ปี แต่กลิ่นอายของ Masked Rider Faiz เนี่ยกลับมาก็ยังคงอยู่ครบถ้วนครับ ทั้งซีนแอคชั่นของไรเดอร์กับออฟเฟนอกที่ดุเดือดและดิบกว่าเดิม และเนื้อเรื่องของหนังที่มีความจริงจังซีเรียสและ dark มากขึ้น แต่ก็ยังมีความฮาบาง moment ที่มา balance ซึ่งเป็นสีสันของเรื่องได้อย่างดีเลยล่ะครับ และที่สำคัญนะครับเรื่องนี้มันก็จะมีจุดสำคัญในเรื่องที่ impact มากๆของ Kamen Rider Faiz ที่มัน fulfill ติ่ง Faiz ในวัยเด็กอย่างผมมากๆเลยล่ะครับสำหรับ part ตัวละครนะครับบอกเลยว่าพระเอกของเราเนี่ยทาคุมิก็ยังเท่เหมือนเดิมแม้ว่าผ่านมา 20 ปี การกลับมาของเขาเนี่ยมันเหมือนเป็นการหยุดอายุไว้เมื่อ 20 ปีก่อนเลยครับดูไม่แก่เลยรวมถึงคุสกะนะครับที่เขาก็ยังเป็นคนที่มาเพื่อสร้างมีมโดยเสมอ และในครั้งนี้นะครับทุกครั้งที่เขาปรากฏตัวเนี่ยเรียกเสียงฮาทั้งโรงตลอดทั้งซีนเลยแหละครับผมนอกจากนั้นนะครับไคโดนะครับออฟเฟนอกที่แม้ว่าเขานะครับจะเคย recast เปลี่ยน character มาปรากฏตัวใน Kamen Rider Saber ไปแล้วเนี่ยแต่การกลับมารอบนี้เขาก็ยังเกรียนและอินดี้เหมือนเดิมเหมือนสมัย 20 ปีก่อนเป๊ะๆเลยครับผมและที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คงเป็นนักแสดงหน้าใหม่อย่างฟุคุดะรุมิกะที่รับบทเป็นคาเมนไรเดอร์มิลซึ่งเธอนะครับคือสีสันคือความสดชื่นใหม่ของเรื่องเลยนะครับผมที่เธอนะครับถ่ายทอดความเท่ปนความน่ารักความน่าดูได้อย่างมีออร่าปรากฏตัวทีไรในออร่ามันจับตลอดทั้งซีนเลยแหละครับผมซึ่งบอกเลยว่าเส้นทางอนาคตการแสดงของเธอเนี่ยไปไกลแน่นอนนะครับผมสำหรับเธอคนนี้สำหรับใครนะครับที่เป็นแฟนมาสค์ไรเดอร์นะครับไม่ควรพลาดเลยแหละครับผมและทุกคนจะสามารถมีความสุขกับหนังที่หายไปร่วม 20 ปีได้อย่างไม่ผิดหวังแน่นอนกับ Kamen Rider Faiz Paradise Regain นะครับผมที่จะเข้าฉายวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับผมและสำหรับใครนะครับที่รับชมมันก่อนแล้วเนี่ยเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง